กับ ผมเอามาใส่กรง แบบนี้นะทุกคนนะครับ เช้านี้ เมื่อคืนนี้นะครับฝนตกนะครับทุกคน ครับ อากาศมันก็จะเย็นๆหน่อยนะที่บ้านผมนะครับไม่ได้ร้อนเหมือนที่บ้านเพื่อนนะครับทุกคน แถวบ้านนี้ก็จะเย็นๆหน่อยนะ
Los ces yuav los li los yog los ob peb hnub los rov qab thiab ne. Yog no ces thaum twg los los no ces kuv tuaj saib los tsis yog kom tuaj saib kuv no.
กำลังถ่ายขนเลยนะชุดนี้นะ ตัวผู้คือสวยมากครับตัวเมียก็สวยมากเช่นกันครับ สวยมากๆครับ ตอนแรกก็ว่าจะฝึกคอนนะครับทุกคนแต่ว่าพอวันที่เอามาถึงบ้านเนี่ยโอ้โหผมดูสีหน้าแล้วไม่น่าจะไหวเพราะว่า มันจะตื่นมากๆเลยนะฮะมันตื่นมากๆแล้วก็กลัวมากๆครับ ก็เลยเอาไว้เดี๋ยวค่อยฝึกวันหลังแล้วกันนะครับทุกคน
No kuv yog xyov muaj ces kav liam koj teb tsis tsis.
สุ่มอันนี้หรือกรงอันนี้ค่อนข้างที่จะกว้างกว่าของเพื่อนนะครับแต่ว่า มันจะทึบกว่านะครับ ทึบแสงกว่า
Ờ, ô liu. Ờ, ô liu, anh lúc tôi thân nó có hành lúa.
วัยนี้จริงๆคือจะฝึกคอนก็ฝึกได้แล้วนะทุกคนนะครับทั้งตัวผู้ตัวเมียนะ แต่ว่าวัยนี้เนี่ยถ้าเราจะฝึกคอนนะครับผมแนะนำว่าเราต้องอยู่บ้าน หรือว่าเราต้องมีเวลาดูนะฮะเพราะว่า รุ่นเนี้ย วัยเนี้ยนะครับเวลาเราฝึกคอนแล้วมันจะบินคอน มากๆเลยนะครับมันจะโดดคอนมากๆเลยนะถ้าเราไม่มีเวลาเนี่ย เราขึ้นคอนไว้เนี่ยเราไม่อยู่บ้านเราไม่ได้อยู่ดูเนี่ยมีโอกาสตายได้เลยนะฮะ ตายบ้างนะครับ ขาหักบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะทุกคนนะครับ ก็แนะนำถ้าใครที่จะฝึกคอนนะครับวัยนี้นะ ก็ ให้เรามีเวลาก่อนนะครับวันไหนที่มีเวลาก็ให้ฝึกคอนนะครับ อย่าเอาขึ้นคอนทันทีนะครับทุกคนนะครับ เอามัดขาแล้วก็ฝึกดินไปก่อนนะให้เขาชินกับเชือกที่ขาไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆฝึกคอนนะครับ ค่อยๆครับใจเย็นๆนะครับใครที่จะเล่นสายนี้ลูกผสมไก่ป่าแบบนี้เนี่ย ทุกคนต้องใจเย็นๆนะครับ